ยุวเกษตรกรของไทย ส่งเสริมให้มีอาชีพทุกคน ฝึกของเหล่าเยาวชน ให้
กลุ่มยุวเกษตรกร โรงเรียนบ้านบุเขว้า อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมา จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2550 แรกเริ่มเกิดจากโรงเรียนและชุมชน ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนาความรู้ และส่งเสริมทักษะทางการเกษตร ให้กับนักเรียนระดับประถมศึกษา เพื่อให้สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง ปัจจุบัน พัฒนาสมาชิกยุวเกษตรกรอย่างต่อเนื่องจากรุ่นสู่รุ่น โดยน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินงานของกลุ่ม ภายใต้หลักการ 3 ห่วง 2 เงื่อนไข และมีการผสมผสานการใช้ความรู้ปราชญ์ชาวบ้าน มาเป็นวิทยากรในการถ่ายทอดความรู้ เป็นการเชื่อมโยงความรู้ที่ประสบความสำเร็จของคนในชุมชนให้เข้ากับความรู้ในศาสตร์ปัจจุบัน การดำเนินงานของกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านบุเขว้า มีการประชุมสภายุวเกษตรกร เพื่อวางแผนการดำเนินงาน รายงานผลการดำเนินงาน ตลอดจนการสรุปผลการดำเนินงาน มีการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของผู้นำกลุ่มยุวเกษตรกร เช่น การร่วมการชุมนุมกลุ่มยุวเกษตรกร การนำเสนอและเผยแพร่ผลงานของกลุ่ม และการส่งเสริมการเข้าร่วมโครงการ State 4-H Winter Pen Pal Program ของกรมส่งเสริมการเกษตร เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานของกลุ่มยุวเกษตรกรกับต่างประเทศ และฝึกฝนการใช้ภาษาต่างประเทศ การดำเนินงานกิจกรรมต่างๆ สภายุวเกษตรกรจะทำการประชุมเพื่อสร้างข้อตกลง และระเบียบในการทำกิจกรรมกลุ่ม โดยสมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรทุกคนจะมีหน้าที่รับผิดชอบ และร่วมแรงร่วมใจในการคิด ลงมือปฏิบัติ แก้ปัญหา และสรุปผลการดำเนินงาน การดำเนินกิจกรรมของกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านบุเขว้าประกอบด้วย 3 งานได้แก่ งานรวม งานกลุ่มย่อย และงานส่วนบุคคล ดังนี้ งานรวมประกอบด้วย กิจกรรมการทำปุ๋ยหมักและชีวภัณฑ์ กิจกรรมการออมทรัพย์ กิจกรรมการปลูกข้าว กิจกรรมสหกรณ์โรงเรียน และกิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม งานกลุ่มย่อยประกอบด้วย กิจกรรมการปลูกผักได้แก่ การปลูกผักพระราชทาน การปลูกผักหวาน การปลูกมะเขือ และผักอายุสั้นตามฤดูกาล กิจกรรมการปลูกไม้ผลได้แก่ ลำไย มะม่วง แก้วมังกร กล้วยน้ำว้า มะละกอ หม่อน และมะนาว กิจกรรมการเลี้ยงเห็ดนางฟ้ามี 2 ชนิดคือ เห็ดนางฟ้าภูฐาน และเห็ดนางฟ้าฮังการี กิจกรรมการเลี้ยงปลาดุกในบ่อดิน กิจกรรมการเลี้ยงไก่พันไข่ 2 แบบได้แก่ แบบโรงเรือนกรงตับ และแบบโรงเรือนปล่อย งานส่วนบุคคลเป็นการนำความรู้ที่ได้จากการลงมือปฏิบัติไปใช้ในการเลือกทำงานที่ตนเองชอบและสนใจ เช่น การปลูกผัก การเลี้ยงไก่ การปลูกไม้ผล การปลูกผักหวานเป็นต้น การจัดการผลผลิตของกลุ่มดำเนินการผ่านกระบวนการสหกรณ์เพื่อจัดจำหน่ายสินค้า มีการแปรรูปผลผลิตเพื่อเพิ่มมูลค่า เช่น การทำแหนมเห็ด การทำน้ำพริกกล้วยฉาบ การทำเห็ดหยอง การทำไข่ไก่เค็ม เป็นต้น ตลอดจนสร้างการตลาดออนไลน์ โดยการถ่ายทอดสด หรือไลฟ์สด เพื่อเพิ่มช่องทางในการจัดการสินค้าและผลผลิตของสมาชิกให้มีความหลากหลายยิ่งขึ้น มีการจัดหาทุนและบริหารจัดการทุน เพื่อให้เกิดการพัฒนาการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพ เช่น การเข้าร่วมโครงการและขอสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ ได้แก่ โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ของมูลนิธิโครงการอาหารกลางวันหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ โครงการเศรษฐกิจพอเพียงขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองหอย อำเภอพระทองคำ โครงการ Connect ED ของ CP Group สนับสนุนการเลี้ยงไก่ การสนับสนุนวิทยากรให้ความรู้ด้านการเกษตร จากสำนักงานเกษตรอำเภอพระทองคำ สำนักงานเกษตรจังหวัดนครราชสีมา สถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดนครราชสีมา และปศุสัตว์อำเภอพระทองคำ การเป็นเครือข่ายกับกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านหนองหอย และ Young Smart Farmer อำเภอพระทองคำ ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ที่ผ่านมา กลุ่มยุวเกษตรกรได้ตระหนักถึงความมั่นคงด้านอาหารของทั้งคนในชุมชนและเครือข่าย จึงเข้าร่วมโครงการเครือข่ายขยายพันธุ์พืชจากเมล็ดพันธุ์พระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อผลิตพืชผักเข้าสู่โรงครัว และเก็บเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทาน แจกจ่ายให้กับสมาชิกยุวเกษตรกร และคนในชุมชน สมาชิกยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านบุเขว้า มีกระบวนการผลิตทุกกิจกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพและปลอดภัย สร้างความภาคภูมิใจทั้งต่อตัวสมาชิกยุวเกษตรกรเอง ครอบครัว ชุมชน และผู้เกี่ยวข้อง ให้สมกับมติประจำใจของกลุ่มยุวเกษตรกรที่กล่าวไว้ว่า เรียนจากการทำจริง และจะทำให้ดียิ่งกว่าดีที่สุด
ยุวเกษตรกรของไทย ส่งเสริมให้มีอาชีพทุกคน ฝึกของเหล่าเยาวชน ให้ขุดค้นแหล่งทรัพยากร พื้นดินไทย อุดมด้วยที่ทำกินทรัพย์ในดินมากมายจงอย่านิ่งนอน รวมแรงใจ